บอกกับผมไม่มีเลยครับไม่เจอเลยเห็นไหมฮะ นั่นสิ่งที่เราทำได้ผลทั้ง ป้องกันก่อนเกิดได้จริงๆทำได้จริงๆครับเพียงแต่ว่าเราจะใส่ใจว่าเราจะทำอย่างไร นั่นก็ให้กำลังใจ ที่เราเองเนี่ยมีภาระโดยตรง นะครับผมเองต้องให้ความเห็นใจกับพวกเราจริงๆนะครับไม่มีใครอยากจะเจอภาวะที่มีความยุ่งยากในชีวิตใช่ไหมฮะ แต่เราหนีไม่พ้นหรอกครับ ไม่แตกต่างกันเลย นะครับมนุษย์เกิดมาเนี่ย แบ่งหน้าที่กันทำไม่ใช่แย่งกันทำ ก็เลยสร้างความมั่นใจกับพวกเราว่าคนเราเกิดมาไม่เท่าเทียมกันแต่ขอให้เขาเก่ง อย่างใดอย่างหนึ่งให้มันชัดเจนเขาก็จะทำหน้าที่ของเขาดีที่สุดนิ้วก้อยไม่สามารถทำหน้าที่ นั้นคนเราก็เช่นกันครับ คนเราก็เช่นกัน เขาให้คนเกิดมาแตกต่างกันเพราะเหตุว่าเมื่อคุณรวมกันใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจอย่างนี้เนี่ย เราย่อมมีความภาคภูมิใจที่เราจะผลักดันลูกหลานของเราที่เขา เกิดมามีลักษณะนี้ขึ้นมาอยู่ในเนี่ยมันก็จะมีลักษณะนี้ขึ้นมาจริงๆครับก็คุณหมอใช้เวลาพอสมควรนะครับ จำเป็นที่ต้องไปแก้ไขเรื่องของโครงสร้างคือตัวบทกฎหมายก็ต้องทำนะครับเพราะของเราขณะนี้มันมีหลายๆเรื่องที่มันยังมีข้อด้อยอยู่มาก โดยเฉพาะตัวโครงสร้างตัวกฎหมายเนี่ยนะครับมันมีข้อจำกัดมาก ก็อันนั้นคือหน้าที่ของคุณหมอที่จะรับไป สุดท้ายครับเรื่องที่รับไปก็พยายามจะขับเคลื่อนภายใต้การประสานงานทำงาน ร่วมกับพวกเราแล้วก็ขอให้กำลังใจพวกเราทุกคนนะครับที่จะทำ หน้าที่ของความเป็นมนุษยชาติของพวกเราให้ดีที่สุด หน้าที่มนุษย์สำคัญที่สุดคือการดำรงพันธุ์ หน้าที่มนุษย์นะครับสำคัญที่สุดคือการดำรงพันธุ์ ดำรงสืบสานเผ่าพันธุ์ให้อยู่รอดเป็นมนุษยชาติให้ได้แต่เมื่อจะดำรงพันธุ์และพันธุ์ที่เราจะส่งต่อ ไปในอนาคตก็ต้องเป็นพันธุ์ที่ดีเป็นมนุษยชาติที่ดีเพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกันทั้งหมดครับครับด้วยความขอบคุณขอให้กำลังใจพวกเราครับ
ครับผมก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วนะครับหัวหน้าพรรคเพื่อไทย เพื่อเป็นการขอบคุณและแสดงขอบคุณท่าน
ครับ ตอนนี้นะครับที่จะเสวนาบนเวทีนาสังคมชำนาญการถือว่าเป็นผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่ในเรื่องของงานคนพิการนะครับ ก็ขอเน้นว่า
เด็กพิการทุกประเภทของศูนย์การศึกษาพิเศษน่านตอนนี้นะคะ ที่เราได้ดำเนินการในจังหวัดน่านของเราก็คือ การดูแลการให้การศึกษาการฟื้นฟูนะคะ จะเป็นเชิงการให้การศึกษาแบบการบำบัด
ผู้เข้าร่วมประชุมสัมมนาในวันนี้นะคะ ตลอดจน
ถึงเรื่อง บทบาทหน้าที่ที่เกี่ยวข้องในการสนับสนุน
นะครับ อันนี้ก่อนเริ่มครับโอเคเริ่มเลยครับ
ครับวันนี้ผมหมอชลน่านครับ ในฐานะ เป็นผู้แทนราษฎรของพี่น้องชาวจังหวัดน่านนะครับอยู่ในเขตเลือกตั้งที่2และก็ในฐานะผู้นำฝ่ายค้านได้รับโอกาสนะครับจาก ชมรมผู้ปกครองนะครับออทิสติกจังหวัดน่าน นะครับเขาได้จัดเวที ประชุมเชิงปฏิบัติการในการดูแลบุคคลออทิสติกนะครับและมุ่งเน้นที่จะ ให้ผู้ปกครองนะครับส่วนราชการมามีส่วนร่วมโดยการ ออกแบบนะครับเป็นบ้านพิทักษ์ บุคคลออทิสติกขึ้น เวทีวันนี้เนี่ยก็เข้ามา มีส่วนร่วมในฐานะที่ได้เห็นภาพตรงนี้มาตลอดนะครับ ของชมรมผู้ปกครองเขา โดยเฉพาะคุณอัชราเนี่ย คุณอัชราอุดหนุนเนี่ยในฐานะประธาน ชมรมผู้ปกครองนี่เขาเป็นนักต่อสู้นักเคลื่อนไหว จนกระทั่งถึงเวลานี้เนี่ยกลุ่มบุคคลผู้พิการโดยเฉพาะ กลุ่มออทิสติกเนี่ยได้รับการยอมรับนะครับมีที่อยู่ที่ยืน มี ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เช่นเดียวกับทุกๆคนนะครับ วันนี้ก็มาพูดถึงว่าเราจะมีกลไกดูแล นะครับเสริมสร้างโอกาสให้ บุคคลเหล่านั้นเนี่ยมีโอกาสมีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ที่เท่าเทียมกับมนุษย์ทั่วไปได้อย่างไรนะครับ ที่น่าสนใจก็คือว่า คุณอัชราเนี่ยเขาเลี้ยงลูกเขาดูแลลูกเขาแล้วก็ใช้ ลูกชายเขาเนี่ย เป็นต้นแบบ นะครับในการขับเคลื่อนในการดูแล ขณะนี้ก็เข้ามหาวิทยาลัยแล้วนะครับวันนี้ก็มาอยู่ในนี้ด้วยนะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับที่เราเองให้โอกาส กับเพื่อนมนุษย์ โดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยเราเนี่ยเราจะมีนโยบาย เกี่ยวกับการดูแลบุคลากรการพัฒนาประชากรของเรานะครับให้มีความเข้มแข็ง ให้มีคุณภาพมีศักยภาพทุกระดับนะครับ ทั้งในแง่ของตัวโครงสร้างในแง่ของตัวบุคคล ในแง่ของกลุ่มที่อยู่ในสังคมนะครับอันนี้ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งในฐานะที่ผมเป็นหัวหน้าพรรคเข้ามามีส่วนร่วมนะให้แนวทาง ให้ข้อเสนอ รวมทั้งรับข้อเสนอเข้าไปขับเคลื่อนเชิงนโยบายของพรรคด้วยนะครับนั่นคือสิ่งที่ ได้มาดำเนินการที่นี่ในวันนี้นะครับ ในส่วนของ
ผลิตภัณฑ์นี้ทำมาจากอะไรครับเนี่ย
ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ทำมาจาก เส้นของหญ้าแฝกนะครับเส้นเกลียวของหญ้าแฝกที่เป็นแบบนี้นะครับ เรามาทำเป็นเชือกเกลียวแล้วก็มาออกแบบเป็นสร้อย เราก็จะหา ของที่มันอยู่ในชุมชนของเราครับ อย่างกะลามะพร้าวเม็ดมะค่าเม็ดปาล์ม เม็ดถั่วค่ะ มันจะผ่านกระบวนการอบ เป็นต่างหูนะครับต่างหู ก็ทำมาจากเชือกเกลียวของใบหญ้าแฝก
อ๋อ
เกลียวเล็กๆครับมาออกแบบ และอย่าง ตัวนี้ก็คือ ใบหญ้าแฝกที่มันตัดเหลือชิ้นเล็กๆเราจะไม่ทิ้ง จากตัวแฝกนุ่มนิ่มนี้นะครับ แล้วมาออกแบบเป็น ต่างหูแบบฟู่ ครับ เราจะไม่ทิ้งเลยนะครับไม่ทิ้งนะครับเราจะใช้ประโยชน์จากใบหญ้าแฝกให้ได้มากที่สุด
อืม
ครับ ตั้งจนถึงดอกค่ะ แต่เราก็จะใช้ มะค่าก็ได้สะบ้าก็ได้แต่ งานชิ้นนี้ผมใช้เม็ดฝาง
เม็ดอะไรนะ
เม็ด ฝางครับ เม็ดฝางที่เราใช้ไม้ฝางเอามาต้ม บำรุงเลือด
อืม
อันนี้ใช้เม็ดของเขาใบหญ้าแฝกผสมมะค่าเม็ดปาล์มอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่ผมกำลังใส่อยู่จะเป็นมะค่า
อืม
มวย69นะครับ เราก็จะเอาผ้าผม ผ้าผมไว้ มันก็จะเป็นงานอีกงานหนึ่ง บางคนไม่คาดผมก็เอาใส่แขนก็ได้หลายๆรอบ
อืม
เป็น handmade เป็นฝีมือของชุมชนนะครับที่เอาหญ้าแฝกตรงนี้ครับมาสร้างมูลค่าเพิ่มโดยจัดทำเป็นเครื่องประดับ ของชมรมนะครับผู้ปกครองของกลุ่มออทิสติกเขาก็ช่วยกันทำ ก็ฝากพี่น้องน่าสนใจมากนะครับ
ครับผม
น่าสนใจมาก มีอยู่ ครับเป็นเครื่องประดับนะครับ สวยงาม ชุดนี้แบบนี้ได้ทาง ชมรมได้ นำทูลถวายสมเด็จพระกนิษฐาธิราช เจ้านะครับตอนที่เสด็จที่ถืมตองไปแล้วนะครับ
ครับผม
นี่ชมรมของถืมตองใช่ไหมครับ
ครับ
ครับก็สวย
ครับ
เป็นภาพที่สวย
อืม
ครับ
พวงกุญแจ
เป็นเครื่องประดับนะครับเครื่องประดับไม่ใช่เป็นพวงกุญแจ นี่
ตุ้ม
กำไลใช่ไหมครับ
ตุ้มหู
อ๋อต่างหู
ทางหูทางหู
อย่างนี้
หัว
เอาอย่างนี้นะครับ
ภาษากลางต้องเป็นต่าง
ต่างหู แต่ภาษาเหนือเป็นหูต่าง มันหูมัน
ครับผม
เนาะ
ครับผม
ความคงทนเนี่ยถ้าเราไม่ เป็นใช้วัสดุธรรมชาติแล้วเราไม่มีอะไรช่วยเนี่ยมันจะคงทนไหมถึงเชื้อรา
ครับ
อันนี้ต้องระวัง
น้ำยา จริงครับ
ที่วิธีการเช่นเอาไปชุบ น้ำยาเคลือบอะไรก่อนไหมที่จะต้องมาทำ
พูดถึงอายุการใช้งานจะได้นานขึ้นใช่ไหม
ถูกที่กลัวไงเพราะว่าเดี๋ยวเนี่ย
แต่สวยมากเลยนะครับพี่
ถ้ามันโดนมันเปียกเนี่ยมันจะชื้นและเป็นเชื้อราได้ อาจารย์ต้องดู